สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับเด็กน้อยขายฟอร์ดครับผมนะฮะผมต้นนะที่ปรึกษาการขายฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับผมวันนี้เป็นวันดีฤกษ์ดียามดีนะครับผมที่กลับมาส่งรถให้กับลูกค้านะครับเป็นลูกค้า VIP นะครับผมลูกค้าจองแต่ในงานมอเตอร์โชว์นะครับผมบอกเลยครับว่าคันนี้สุดสุดยังไงเจ๋งยังไง มาดูกัน
Riding high when I was king, I played it hard and I walked away. You want me there? Easy come and easy go, and it would. My people let me go, yeah, my people let me know. My people let me know what I can and people let me go.
นี่เลยครับผมกับคันนี้นะครับผมเป็น Everest Platinum นะครับผมเครื่องยนต์ 3.0 V6 นะครับราคาที่ 2,279,000 บาท เรามาดูกันครับ มาดูรีวิวกันว่าวันนี้ลูกค้านะครับแต่งอะไรไปกับ By AZC ครับผมจะเต็มมาดูครับในของชุดแรกนะครับผมด้านหน้านะครับผมเป็นชุดหน้าของตัว Victor นะครับตัวนี้เป็นกระจังหน้าของตัว Victor ที่มีตัวไฟหรี่ตัวนี้สีขาวนะครับผมและก็เป็นตัวกระจังที่เป็นตัวขีดๆนะครับผมตัวนี้เป็นตัว V2 นะครับผมมาพร้อมกับกันชนด้านหน้าของตัว Victor ตัวนี้เห็นนะครับตัวนี้ Victor นะครับผม เป็นตัว V2 เหมือนกันครับผมโชว์โลโก้ของด้านล่างครับผมเพราะว่า Victor นะครับผม และที่สุดนะครับบอกเลยฮะว่า AZC ครับผมนะแจ่มเราจัดให้แบบไหนนะครับ เรามาดูกันนะครับผมนี่ครับผมมาทางด้านข้างครับผมมาด้วยล้อ เวครับผมเป็นล้อฟอสนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเป็นล้อฟอสที่เป็นกระแสนิยมตอนนี้บอกเลยว่าเบาและแข็งแรงนะครับผมมาด้วยของตัวนี้ครับด้วยยางของยางโตโยนะครับผมที่ 275/55/20 ครับตัวนี้และเห็นเหลืองๆนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นบัม Brembo นะครับผมตัวนี้จัดให้เต็มกับด้วยจานหน้าที่ 405 มิลนะครับ แล้วก็ตัวฮับในสีดำนะครับบอกเลยว่าชุดนี้โหดและแรง นะครับมาดูด้านข้างครับผมด้านข้างตัวนี้ครับของลูกค้าครับผมเห็นความเงางามของตัวรถไหมครับตัวนี้เราเคลือบแก้วให้กับลูกค้านะครับผมบอกเลยว่าสีดำมันต้องดำดุแบบนี้ฮะจัดให้แบบนี้ได้เลยครับผมแล้วดูด้านหลังนะครับเหมือนกันครับผม กลับมาที่เบรกมือไฟฟ้านะครับเป็นสีเหลืองนะครับลูกค้าเลือกเองเลยนะครับบอกเลยว่าขอเบรกแบบสีเหลืองนะครับพับในดำนี่ครับ ล้อฟอสของแท้แน่นอน ครับด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นในตัวของกันชนที่เป็นของตัววิกเตอร์เหมือนกันครับตัวนี้ครับลูกค้าเลือกเป็นท่อเป็นแบบเลข8นะครับนะฮะรถคันนี้บอกเลยว่าเป็นที่สุดของ SUV ครับผมที่สูงกำลังอยู่ที่ 250 แรงม้า 600 นิวตันเมตรนะครับผมตัวนี้ หากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจที่เป็นตัว Everest ตัว Platinum ตัวนี้นะครับสนใจสามารถติดต่อต้นได้ที่เบอร์ 064-964-5399 หรือเข้ามาคุยรายละเอียดกันที่โชว์รูมราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับผม ยังไงก็ ขอบคุณนะครับลูกค้าที่ไว้วางใจทำให้เราจัดได้เต็มแบบนี้ขอบคุณครับ